ครับ สวัสดีครับ
วันนี้วันศุกร์นะคะ
ครับผม
จี ซี มาเต็มๆเลยนะพี่ต้นนะ ที่เราตามกันศุกร์ที่แล้วนะคะ
ก็ แต่ก็ได้นิดหน่อย
จบไปยังคะ
นะครับคือตอนนี้ก็ได้นิดหน่อยก็ดีกว่าไม่ได้นะครับ
อืม
นะครับเพราะส่วนใหญ่ก็
จีซีกับปตท.ของพี่ต้น
ฮะ
รอบที่แล้ว ตัวใหญ่
ก็ ถ้าดูภาพก็คือว่าในช่วงนี้สถานการณ์เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับฟันโฟ
ค่ะ
ก็คือเม็ดเงินนะครับ ว่าจะวิ่งไปทางไหน พอทางอเมริกาก็คือบินังเก้ออกมาพูดว่าเอ้ยยังผ่อนคลายทางการเงินต่อไป
ค่ะ ค่ะ
หุ้นมันก็ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
เงินดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงหุ้น น้ำมันปิโตรเคมี แล้วก็ในส่วนของราคาทองคำก็ปรับขึ้นนะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้ทาง บี โอ เจ ก็มีการประชุมกัน ตอนแรกกังวลว่าจะมีการยกเลิกการผ่อนคลายนโยบายการเงิน
ค่ะ
เพราะว่าญี่ปุ่นนั้นตัวเลขเศรษฐกิจออกมาค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าก็ออกมายืนยันว่ายังใช้นโยบายเดิมต่อไปนะครับ หรือแม้แต่ทางประเทศจีนที่มีการคาดหมายว่าสงสัยจีนจะมีนโยบายผ่อนคลายทางการเงินด้วยหรือเปล่า นั่นคือการสำรองการสำรองของธนาคารพาณิชย์อาจจะมีการปรับลดลงนะครับ เพราะตัวเลขส่งออกของจีนปรากฏว่าตัวเลขลดลงนะครับ ก็อันนี้เป็นลดลงในรอบ สิบเจ็ด เดือนเลยนะครับ ปกติจะไม่ลดนะครับ ตอนนี้ก็มีการปรับลดลงนะครับทำให้ทุกคนก็เลยคาดในเรื่องของเม็ดเงินที่จะเข้ามาจากอเมริกา
ค่ะ
จากจีน จากญี่ปุ่น ยังมีทิศทางที่เพิ่มขึ้นกันต่อไปนะครับทำให้เมื่อวานนี้หุ้นก็เลยปรับตัวขึ้นได้เร็วนิดหนึ่งนะครับ
อืม
แล้วก็เดิมก็คือค่าเงินบาทเนี่ยไปอ่อนค่าสุดนะครับ
ค่ะ
ประมาณแถวแถว สามสิบเอ็ดจุดสี่ห้าโดยประมาณนะครับ ซึ่งตรงกับเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยสัปดาห์ ก็ปรากฏว่าไม่ผ่านนะครับ เงินบาทก็เลยกลับมาแข็งค่าขึ้น แต่สัปดาห์หน้านะครับลุ้นกันว่าเงินบาทเราจะกลับไปอ่อนหรือเปล่านะครับ โดยเฉพาะตรงแถว สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ นะครับ ตอนนี้ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ พอดีนะฮะ คือถ้าทะลุเงินบาทจะอ่อนก็เดี๋ยวหุ้นตกอีก
ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าไม่ทะลุเงินบาทแข็งก็ดูกันอีกทีหนึ่ง แต่ณช่วงนี้อย่างที่ได้ทราบว่าณช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
จนถึงอาจจะเป็น สองสาม เดือนเลย ก็คือลงซื้อขึ้นขาย
ค่ะ
นะครับ เล่นพูดง่ายนะครับ
อืมค่ะ
พูดง่ายแต่ทำยาก
ทำยากลงซื้อแล้วยังลงต่อ
นะครับเหมือน ครับ ตอนที่ลงไปนะครับ สังเกตว่าเมื่อวันพุธนะครับ
ค่ะ
ลงไปที่หนึ่งสามเจ็ดห้าจุดห้าสอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันใกล้เคียงกับ พี อี สัก สิบสอง เท่า
อืม
คือ หนึ่งสามหกแปด นี่คือ พี อี forward ที่เราบอกไว้ใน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 งานสัมมนานะครับว่าถ้าลงมาให้ซื้อ ถ้าขึ้นไปให้ขาย อย่างช่วงเนี้ยนะครับ มันก็ใกล้ๆตรงเส้น เจ็ดสิบห้า วันนะครับไอ้ตัวที่ ยี่สิบห้า วันนะครับ บริเวณแถวๆ หนึ่งสี่ห้าศูนย์ นะครับ ลองดูกันว่าตอนช่วงภาคปิดตลาดจะผ่านหรือเปล่า ถ้ายืนได้ก็อาจจะปรับตัวขึ้นไปต่อตรงเส้น เจ็ดสิบห้า วัน นั่นคือ หนึ่งสี่ เก้าสิบ นะครับซึ่งประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าๆมันก็ พี อี forward มันก็สูงขึ้นอีกเรื่อยๆนะครับฉะนั้น
อืม
ณจุดนี้ก็คือว่าณวันนี้คือผมมองว่าเริ่มจะ tone down ลงมา ก็คือว่าไม่ต้องรีบร้อนแล้วก็จังหวะก็คือว่าถ้าจะซื้อก็คงต้องระมัดระวังรอให้เขาย่อลงมาก่อน
ค่ะ อืม
นะครับถ้าไม่ย่อก็คงไม่ซื้อ
ค่ะ
นะครับก็เป็นจะเป็นแบบนี้นะครับก็คงต้องรู้อย่างอเมริกาก็คือต้องลุ้นกันวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ จะมีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ
อืม
สัญญาจะส่งมาว่าอย่างไรซึ่งผมมองว่าไอ้ตอนนี้สัญญาส่งมาว่าอ่าบอกว่าจะใช้นโยบายผ่อนคลายทางการเงินต่อไปแต่ถ้าวันนั้นบอกว่าไม่ผ่อนล่ะ
อืม
ก็แย่เหมือนกันนะครับหรือครั้งหน้าคือกันยาวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด นะครับกันยานั้นจะมีการประชุมเหมือนกันนะครับ อ่า คิว อี จะชะลอหรือเปล่าเนี่ยต้องติดตามนะครับก็เหมือนกับว่าตอนนี้ยังเล่นบนความเสี่ยงเหมือนกัน นะครับรวมถึงประเทศจีนที่เราคิดไปเองหรือเปล่า นะครับเราคิดไปเองคือหมายความว่าเราคิดว่าเขาจะมีมาตรการกระตุ้น แต่ถ้าดันผู้บริหารเขาออกมาคือประธานาธิบดีหรือว่านายกออกมาบอกว่าไม่เอา ยังไงก็ไม่มีการ กระตุ้นเศรษฐกิจอันนี้ก็อันตรายเหมือนกัน อันนั้นวันนี้เล่นกับเล่นกันบนบนความเสี่ยงของของหุ้นนะครับก็คงต้องหาหุ้นสไตล์เดิม นะครับที่เราเคยแนะนำว่าต้องเป็นหุ้นที่มี พี อี ถูกหน่อยนะครับมี Price per book ต่ำหน่อยนะครับผสมผสานกับในภาพของตัวที่มีตัวประเด็นเรื่องของตัวเงินปันผลมากหน่อยละกัน คือถ้าไม่มีเงินปันผลมันก็อันตรายนะครับเผื่อๆไว้หุ้นตก นะครับก็ พี ที จี ซี เราในสัปดาห์ที่แล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่คิดว่าจะเป็นสถานการณ์ที่หุ้นที่ที่มันค่อนข้างปลอดภัย นะคนถ้าชอบก็คือว่าจะต้องลงทุนหุ้นที่เรียกได้ว่ามี อิงกับเป็นต่างประเทศนั่นคือพลังงานปิโตรเคมีแล้วก็โรงกลั่น นะครับแต่ถ้าเผื่อโอเคชอบหวือหวาหน่อยชอบความเสี่ยงนะครับหุ้น domestic play ไอ ซี ที บ้านนะครับจะเหวี่ยงตัวมากหน่อย ก็แล้วแต่ว่าท่านจะชอบสไตล์ไหนนะครับถ้าถ้ามีอยู่ พี ที ที จี ซี อยู่แล้วก็ผมคิดว่าในน้ำหนักในการขึ้นก็ยังขึ้นต่อนะนะครับแต่ว่าก็ให้ระมัดระวังแนวต้านที่แถวเจ็ดสิบห้าบาท นะครับไม่ผ่านสักทีหนึ่งก็อาจจะ take แถวนั้นไปก่อนก็ได้
เจ็ดสิบสี่เจ็ดห้าก็ขายไปก่อน
อ่าเจ็ดสิบห้าบาทโดยประมาณนะบวกลบบวกลบ <laughs> ช่วงนี้หุ้นใหญ่เล่นไปเล่นเก็งกำไรซะแหละ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับก็เอาแบบเนี้ยนะครับผมมองว่ามันควรจะเป็นแบบนั้นไปสักระยะหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเป็นวันนี้นะครับผมก็มองว่าหุ้นตกเยอะเอาหุ้นที่ตกเยอะบ้าง
อ่ะ ตัวไหนคะ
นะครับชอบสามารถคอร์ปอเรชั่น
ไอ้ยะ
<laughs> นะครับไม่เคยก็ลงมาเยอะ
ต้น
จากสามสิบบาทเจ็ดสิบห้า
โอ้ย เหตุผลค่ะ
นะครับเหตุผลก็คือนะครับอันที่หนึ่งที่เลือกมา กำไรต่อหุ้นที่โต ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ พี อี สิบสาม เท่า Dividend Yield สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ Price per book สอง เท่า อาร์ โอ อี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่คือเหตุผลเฉพาะตัวเลข คือหมายความว่าผมก็สกรีนหุ้นตัวที่มันมันโอเคมันพอเหมาะพอควรหน่อย ไหวหน่อยนะครับแล้วก็โดมีเงินปันผล support ด้วยนะครับถ้าไม่เลือกแบบนี้ก็อันตรายนะครับก็เลยขออนุญาตที่จะเลือกประเภทที่เรียกได้ว่ามีอิงกับในเรื่องของตัว
ค่ะ
พี อี ต่ำ Price book ต่ำ ประกอบกับคือถ้าดูโครงการ สามจี เฟสสองของเขาตอนนี้ถึงแม้ยังไม่แน่นอนนะครับ เนื่องจากว่า สามจี เฟสสองนั้นจะมีหลายรูปแบบก็คือว่าเปิดประมูลทั่วไปเหมือนเฟสเฟสแรกเลยหรือเปล่า ขยายสัญเดิมสัญญาเดิมกับผู้ชนะในเฟสแรกหรือเปล่าหรือรูปแบบเดิมของ True กับกสทกสทในที่รูปแบบยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แต่ว่าในเชิงของ fundamental คือหมายความว่าสอนสามารถตอนนี้นะครับตัวเขาเองผมคิดว่าก็ดีขึ้นนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือตัวสามารถ iMobile คือซิมนะครับก็ขายดีในช่วงของไตรมาสที่สองที่ผ่านมานี่คือเก็งกำไรบนผลประกอบการไตรมาสที่สองแต่แนวโน้มผมยังมองว่าระยะยาวนะครับคือถือยาวๆเนี่ยผมมองว่ายังไม่ค่อยตื่นเต้นหวือหวาเท่าไหร่อันนี้เน้นคำว่าระยะสั้นเพราะลงมาจากสามสิบบาทเจ็ดสิบห้า
อืม ค่ะ โอ้โห
นะครับมาต่ำสุดที่เท่าไหร่สิบแปด หกบาทแปดสิบ
สิบหกบาทนะฮะ
ตอนนี้ก็ rebound ขึ้นมาที่
พี่
สิบเก้าบาทสามสิบ
สิบเก้าบาท พี่ต้นคะ หุ้นหุ้นตัวนี้มันมีเรื่องราวของมันเนี่ย ก็คือเมื่อที่แล้วกลุ่มของหลักทรัพย์บัวหลวงบอกให้ทิ้งออกเลย
ครับ
แล้วทางพี่ต้นกลุ่มหลักทรัพย์กสิกรไทยกลับให้เข้า
ครับ อ๋อสัปดาห์ที่แล้วให้ทิ้งออกก็ตอนนั้นคือยี่สิบสี่บาท
ไม่ไม่ก็เริ่มทิ้งตอนเนี้ยสิบเก้ายี่สิบพอต่ำกว่ายี่สิบเขาทิ้งมาหมดเลย
อ๋อเหรอครับ
แล้วเนี่ยของพี่ต้นเข้ามาใช่ไหมถึงได้สิบเก้าสาม
เพิ่งจะเริ่มเพิ่งจะเริ่ม
กสิกรไทยเข้ามาบริเวณนี้ค่ะ คุณผู้ชม
เออก็แล้วคือผมผม
บัวหลวงทิ้งมาก่อนค่ะ
อ่าทิ้งทิ้งมาก็เพิ่งจะเริ่มรับ
ของของกสิกรไทยเข้าไปรับแทน
ไม่ไม่ไม่ก็คือหมายความว่าผมอิงกับประเด็นไม่ได้ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาเขาเขาเรียกกันเป็นอย่างนั้น
ค่ะ เออเขาเข้ารายการเราเนี่ยก็ทิ้งมาตลอดตั้งแต่วันจันทร์อังคารพุธละ
อ๋อ อ๋อผมผมเลือกทีละทีละตัวทีละตัว
ค่ะพี่
นะครับก็คือว่าตัวไหนที่มันความจริงแล้วหุ้น domestic play ไม่ได้ชอบธีมเรื่องของภาพใหญ่นะฮะ
ค่ะ
แต่จังหวะคือหุ้น domestic play ตอนนี้หลายตัวมันลงมาเยอะผมเน้นคำว่าเล่นเพื่อเกิด
ค่ะ
technical rebound เพราะเก็งผลประกอบการไตรมาสที่สอง
อ๋อ technical rebound อืมค่ะ
เก็งผลประกอบการไตรมาสที่สองของซิม
ค่ะ
ที่ออกออกมาดีนะครับลงมาเยอะกันแบบนี้นะครับส่วนตัวปิโตรเคมีโรงกลั่นผมก็ยังยังเคถ้าลงก็น่าซื้อนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ตัวไหนคะ
พวก พี ที จี ซี นะครับแล้วก็ปตทอะไรเงี้ยตัวหลักเนี่ยคือต้องลงต้องลงนะครับ
อืม เอาช่วงแดงๆใช่ไหมพี่ต้นช่วงมันแดงๆใช่ไหมคะคุณผู้ชม
ใช่ใช่เพราะตอนนี้คืออย่างที่บอกคือว่าวันไหนเราก็ขายไปทำกำไรไปนะครับวันไหนหุ้นลบเราก็ซื้อลงมานะครับโดยถ้าเปิด
อืม ค่ะ
จีซี
อืม
เนี่ยลงมาแล้ว index อยู่แถวแถวเส้นสิบวันนะฮะนั่นคือหนึ่งสี่สองแปดท่านก็ซื้อไป
อืม
นะครับแล้วก็ดูราคาปตท จี ซี เท่าไหร่ก็ซื้อไปนะครับผมมองว่า
ค่ะ
spread ค่าการกลั่นตอนนี้ก็ปรับตัวได้ดีนะครับแต่อย่างไรก็ตามคือดูนิดนึงนะครับก็ถ้าเหมือนกรณีที่นะครับในกรณีที่ตัวค่าเงินบาทนะครับค่าเงินบาทจับตานิดนึงนะฮะคือเงินบาทต้องไม่อ่อนค่านะครับ
อืม อ๋อค่ะ
ถ้าอ่อนค่าก็ก็นิ่งตัวใหญ่ก็อาจจะนิ่งไปก่อน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ผมก็เลยลงหุ้นเลือกหุ้นที่ปลอดภัยสถานการณ์ที่ที่ที่ดูดีดูดีด้วยนะครับอีกตัวหนึ่งที่เลือกมานะครับก็เลือกในในตัวตอนที่สัมมนาด้วยนะครับก็ชอบหุ้นยังชอบหุ้นของ
ค่ะ ค่ะ
เอ็น เอ็ม จี Nation Multimedia
อันแน่ตัวนี้มีลูกลูกลูกวอสามมาพี่ต้นเออเออทำไมมันพูดถูกขนาดเนี้ย
กำลังกำลังจะใกล้แล้ว ก็คงรับรับรับข่าวนะครับก็ตอนนี้หลายคนที่จองไปก็ลูกหุ้นก็เริ่มโอนเข้ามาแล้วนะครับก็
เอ็มเอ็มจี ฮะ
เอ็น เอ็ม จี คือที่เคยบอกในตอน
อ่าใช่ใช่พี่ต้นเลยฮะ
อี พี เอส growth หกสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โหโกรทหกสิบตอนนี้มันบาทห้าสิบ
นะครับอ่าปี ไม่กำไรโตหกสิบไม่ใช่
<laughs>
<laughs> นะครับแล้วก็มี พี อี แค่เก้าเท่า
เนชั่นมัลติมีเดียกรุ๊ป
อ่าถ้าเผื่อผิด ยิวก็ สี่เปอร์เซ็นต์ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ Price per book หนึ่งจุดสี่ เท่า อาร์ โอ อี คือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สังเกตว่าช่วงนี้ผมจะพูดตัวเลขค่อนข้างบ่อย
ค่ะค่ะพี่
นะครับคือกลัวหุ้นตกนะก็ต้องหาหุ้นต้องหาหุ้นที่มันปลอดภัยนะครับแต่ขาขึ้นขาขึ้นเราจะไปดูตรงนี้เลยนะครับใจพี
พี่คะ อืม อืมอืม
แพงเท่าไหร่เราก็ต้องซื้อถ้าเป็นขาขึ้น
ค่ะ
แต่ณวันนี้คือหุ้น sideway เราต้องหาหุ้นตัวที่มันปลอดภัย
ค่ะ
นะครับก็เลยเลือกตัวเลขก็ เอ็น เอ็ม จี เพราะว่า
อ๋อค่ะ
ทีวีไอตัวตัวทีวีดิจิตอลนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็สัปดาห์หน้าผู้บริหารหลายบริษัทเราเชิญมาเป็นงานสัมมนาเล็กๆเราด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเชิญทั้งหลายๆตัวนะครับผมจำชื่อไม่
ค่ะคุณสุทธิชัยหยุ่นเหรอฮะ
<laughs> คงไม่ใช่ขนาดนั้นนะ
อืม
นะครับก็เชิญมาหลายท่านนะครับ
แหมเดี๋ยวนี้พี่ต้นก็ไปออกดิจิตอลกับเขาบ่อยเนี่ยเชียร์เขาใหญ่เลยนะ
ผมไม่ได้เชียร์ฮะ <laughs> ผมดูจากตัวเลขครับดูจากตัวเลขดูจากตัวเลขตัวเลขอย่างเดียว
ค่ะโอเค ทีนี้ค่ะราคาของ
ครับ
เอ็น เอ็ม จี นะคะที่ลงทุนได้น่าจะราคาเท่าไหร่คะ
ครับผม เออคือณขณะนี้ถ้าสังเกตนะครับในภาพของตัวเลขของ เอ็น เอ็ม จี นะครับสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าใกล้เคียงกันหนึ่งบาทห้าสิบ
ค่ะ หนึ่งบาทห้าสิบ
คือพื้นฐานมองไกลกว่านั้นพื้นฐานที่ผมบอกในตอนที่สำนักคือสองบาท
ค่ะสองบาท
อ่าสองบาทก็ดูน่าสนใจ
พื้นฐาน
นะครับสองบาทแต่ถ้าเป็นเทคนิคก็คือว่าผมมองว่าหนึ่งบาทห้าสิบถ้ายืนได้ก็หนึ่งบาทเจ็ดสิบอ่ะ
อ๋อ ค่ะเทคนิค อ๋อแนวต้าน
อ่าหนึ่งบาทเจ็ดสิบก็เป็นแนวต้านแต่ตัวนี้คือบาทสี่สิบมันก็ลงทุกทีมันรับพอดี
ค่ะ อืมอืมใช่ใช่พี่
ขึ้นไปบาทหกสิบมันก็ขายทุกที
อืมอืมอืม
อ่าถ้าเล่นรอบก็คือเอาตรงนี้ไปก่อนนะครับลงมาคือหน้าวันนี้คือทุกตัวก็คือลงมาซื้อขึ้นมาขาย
เอ๊ะตัวนี้ถ้าหลุดบาทสี่สิบก็ทิ้งเลยนะ
เออไม่ต้องทิ้งไงฮะ
จริงเหรอ
คือบาทสี่สิบเราคือบาทสี่สิบเราก็ต้องซื้อไงฮะ
อ๋อ
เพราะบาทหกสิบเราก็ต้องขาย
อ๋อโอเคเอากรอบนี้เอากรอบนี้นะคะคุณผู้ชม
ในเชิงของเทคนิค อ่าใช่นะแต่ถ้ายาวก็สองบาท
ถ้ายาวสองบาทโอ้ยยาวไม่ไหวพี่ต้น
ครับผม อ่ายาวก็คือยาวก็พอดีก็โหเราขาดทุนไปหลายรอบ
โอ้โอ้ขาดทุนหลายรอบ
เก่งเก่งกันหลายรอบนะครับ
<laughs> ค่ะ
นะครับก็แล้วแต่ท่านสะดวกแล้วกันว่าท่านชอบสไตล์ไหน
อ๋อค่ะ
นะครับคือหุ้นที่ตกแรงก็จะเป็นสามารถนะครับหุ้นที่แล้วก็แล้วก็ตัวตัว
ค่ะ
พี อี ยังถูกด้วย นะครับหุ้นที่บอกว่าไม่ค่อยตกเท่าไหร่ตกแบบค่อยเป็นค่อยไปคือเอ็น
ค่ะ ค่ะ อืม
เอ็ม จี
ค่ะ
หุ้นที่แข็งแรงกว่าชาวบ้านเขาก็พี
ปตท
ที จี ซี
อ๋อ พี ที จี
อ่าก็เลือกเอาว่าท่านแบบโหรู้สึกชอบยังไงชอบลงทุนแบบไหนก็เอาสไตล์นั้น
ค่ะ พี่ต้นคะตัวสามารถราคาตอนนี้สิบเก้าบาทสามสิบพี่ต้นจะแนะนำยังไงคะ
ครับผมก็สิบเอ่อเท่าไหร่นะสิบ
เก้าบาทสาม
สิบเก้าบาทสามสิบนะครับตอนนี้ตรงเส้นสองร้อยวันมันจ่อไว้พอดี
อืม ค่ะ
นะครับคือตรงแถวสิบเก้าบาทนะฮะ ถ้ายืนได้ใช่บริเวณนี้แหละครับ
ก็รับบริเวณสิบเก้า แล้วขึ้นไปเท่าไหร่คะ
ถ้าสิบเก้าบาท สิบเก้าบาทผมมองเส้นยี่สิบห้าวัน
ค่ะ
ยี่สิบสองนะครับ
เนี่ยพี่ต้นเขามีเส้นกำหนดราคาได้นะคะ
เออ ยี่สิบสองยี่สิบสองคือดูกราฟครับดูกราฟ
ก็ไปยี่สิบสองบาทนะคะ
อ่าสิบเก้าต้องยืนได้จะไปยี่สิบสอง
โอเค
นะครับ
อ่าฮะ
ก็เลือกอ่ะแล้วส่วน เอ็ม จี ก็บาทสี่สิบกับบาทหกสิบ
อ่า
นะครับบาทหกสิบอาจจะสูงกว่านิดหน่อยนะครับสองร้อยวันอยู่ที่บาทหกสิบแปดนะฮะ
อ๋อค่ะ
แต่ตอนนี้ราคาหุ้น เอ็ม จี สามารถทะลุเส้นสิบวันขึ้นมาแล้ว
เส้นสิบวันเอ็น
อ่าสิบวันจะอยู่ที่หนึ่งจุดสี่แปด
เอ็มจีดีกว่า หนึ่งจุดสี่แปดเฉลี่ย
อ่าวันนี้วันนี้เป็นวันแรก
อ๋อ
อ่าที่ทะลุเส้นสิบวันนะ
อ๋อ อ๋อรอระเบิดไปบาท
นะครับเหมือนกันในตัวสามารถผมก็มองว่ามันทะลุเส้น
ค่ะ
อ่าสองร้อยวันตอนนี้เป็นวันแรก
อืมอืมเทคนิคจับของเขานะคะ
เอ่อมันโตขึ้นมาเราก็ต้องเชียร์
อืมอืมอืมตามเทคนิคนะคะ
แต่ว่าไม่ผมไม่ดูเทคนิคอย่างเดียวนะฮะผมเอาพื้นฐานเข้ามาก่อน
ค่ะ
นะครับถ้าพื้นฐานเมื่อกี้ที่บอกคือ
อืม
พี อี ต่ำ Price per book ต่ำทุกอย่างต่ำหมด Dividend yield สูงสูง
ค่ะ
ก็จะเลือกคัดเลือกมานะครับ
อืม ค่ะ
ส่วน พี ที จี ซี เนื่องจากว่ามันก็ขึ้นช้าๆ
ค่ะ
เรื่อยๆสังเกตว่ายกขึ้น
อืม
อ่านะแต่ว่าเจ็ดสิบห้าก็ไม่ผ่านสักทีหนึ่ง
ค่ะ
เอาสักรอบหนึ่งก่อนก็ได้
อ่า
นะครับคือขายแล้วก็ลงมาที่จะเจ็ดสิบสองก็แนวรับแต่ผมไม่มองไกลนะครับผมมองที่เจ็ดสิบแปดบาทโดยประมาณ
ค่ะ อืม
นะครับอันนี้อาจจะไกลนิดนึง
ค่ะแล้ว เอ็น เอ็ม จี วอ สาม นะคะที่เอามาเทรดในตลาดวันนี้วันแรกนะคะวิ่งกระโดดกระเดี่ยวมา
วันนี้เข้าเหรอ ไม่แน่ใจไม่ได้ดูเลย
เจ็ดสิบห้าตังค์อ่ะพี่
อ๋อ
แม่เจ้าฟรีเลยนะเนี่ย
ตอนนี้เจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบแปดตังค์
ให้แปลงสิทธิ์หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ
อ่าฮะ
ในราคาแปลงสิทธิ์หนึ่งบาท
พอดีไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยติดตามวอลเลนเท่าไหร่
โหแต่มันแบบสุดยอดนะพี่เป็นร้อยสองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
เออขึ้นพอดีดูแต่ตัวหุ้นตัวแม่นะครับ
อืมอืมอืม
ไม่ไม่ไม่รู้ด้วยว่าวันนี้เข้าลูกหุ้นเข้าวอลเลนวอลเลนสาม
ลูกหุ้นเข้ามาพี่
อืม
อืมอืม
เอาวันนี้สามารถบวกเลย
<laughs> สามารถไม่เทคนิคถ้าพี่พูดถึงเนี่ยสามารถมันใช่เลย
ใช่มันลงมาเยอะลงมาเยอะ
นะฮะ มันเห็นชัดนะฮะคุณผู้ชมที่เขาจะรู้กันเลยนะฮะ
ฮะก็เล่น technical rebound
ว่าว่าตัวนี้มันต้องมาฮะ
อ่า
แต่โหเมื่อสัปดาห์ไม่ใช่สัปดาห์ตอนต้นสัปดาห์จะเป็นลม
ครับ
คัดคัดสามารถอย่างเดียวเลย
ก็คัดกันน่าดูเพราะว่าจากลงมาจากยี่สิบห้า ยี่สิบสี่เพียงแค่อาทิตย์เดียวนะยี่สิบสี่ลงมาถึงสิบหกบาทแปดสิบ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับก็เช็คข่าวว่าน่าดูเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องเช็คหรอกครับมันก็เป็นเรื่องธรรมดา
ใช่ ค่ะ
เพราะทุกตัวก็ลงหมด
อืมแล้วสัปดาห์หน้าพี่ต้นมองมองเซ็ตว่าจะอยู่หรือไปนะ
คุณก็เช็ค ก็ sideway เพราะจุดหนึ่งก็คือมันจนถึงปลายเดือน
ไซด์เวย์ ค่ะ ค่ะไปเดือน sideway ต่อ
อ่าปลายเดือนปลายเดือนก็คือประชุมของธนาคารกลางสหรัฐก็เป็นเฟด
ค่ะค่ะเออ
นะครับแล้วก็ถ้าดูภาพก็คือว่ามันควรต้องยืนเหนือกว่าเส้นสองร้อยวัน
ค่ะอืม
นะครับคือณวันนี้คือจุดตัดสินใจคือไอ้ตรงหนึ่งสี่ห้าศูนย์เนี่ย
อ๋อถ้าอยู่ได้เนาะ
ตรงเส้นยี่สิบห้าวันนะครับมันบวกลบบวกลบอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ยมันจะยืนได้ไหมพี่ต้นนี่หนึ่งสี่สี่แปดท้ายตลาดเรารอปิดอยู่เนี่ย
ถ้าอยู่ได้ อ่าคงไม่ถึงผมว่ามันจะดูอาจจะไม่ถึงนะ
อืมอืม
นะครับถ้ายืนได้ก็สัปดาห์หน้าก็แถวแถวหนึ่งพันเกือบเกือบห้าร้อยนะครับหนึ่งสี่เก้าศูนย์
อ๋อมันก็น่าจะได้อะเนาะ
อ่าแต่ถ้าหลุดนะครับหนึ่งสี่ห้าศูนย์ก็ สี่ร้อยสามสิบ
อ๋อก็ถอยไปอีกเนาะ
อ่าตรงกับเส้นสองร้อยวัน
ค่ะอ๋อมีเส้นเส้นวัดนะคะง่ายๆคุณผู้ชม
นะครับหรือสิบวัน สิบวันก็หนึ่งสี่สองแปดเนี่ย นะ
อืมอืม
เรียนมาก็ใช้สักหน่อย
เรียนแต่เห็นพี่ต้นบอกว่าเรียนมาใช้ตั้งสามสิบปีแล้วเนี่ย
อ๋อผมใช้ทุกอย่างฮะ คือหมายความว่าหลัก
<laughs> ใช้เล่นในตลาดมานานแล้ว
ไม่หลักของผมก็คือว่าต้องดู fundamental ก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็จังหวะจากจากจากการจากการลงทุนเราค่อยมาเลือกเทคนิค
ค่ะ
นะครับส่วนใหญ่คนจะเอาเทคนิคก่อนแล้วมันง่ายนะ
อืมอืมอืม
นะครับเราค่อยมาดู fundamental
ค่ะค่ะ
หรือบางทีก็ไม่ดูหรอกพอติดแล้วค่อยมาดู fundamental นะครับผมดู fundamental ก่อน
เออติดแล้วมันถือได้หรือเปล่ามันก็
นะครับ เออเราหุ้นผมแนะนำส่วนใหญ่ก็คือที่บอกนะครับที่เคยแจ้งในการสัมมนา
support อืม เออเออแล้วเอสโซพี่จบไปแล้วยัง
เอ่อที่บอกว่าแนวต้านมันถึงไปแล้ว
อ๋อจบแล้วนะแปดบาทขายกันหมดแล้วเนาะ
อ่าไม่ คือไม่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 จบนะฮะคือถ้าลงมาที่โลเดิมหกบาทห้าสิบท่านก็เอามาอีกครั้งหนึ่ง
อืม อ๋อถ้าหกบาทห้าสิบก็รับมันเล่นกับมันอีกอ๋อเอสโซพี่ต้นก็ให้
อ่านะมาเพราะว่าเพราะว่าตัว ตัวพีก็ถูกคือเล่นตามกรอบคืออย่าไปโลภมากซื้อแล้วถือยาวเลย
จะเอาสิบบาทอะไรงี้คงไม่ได้อืม
เออเออเออที่เราเคยบอกแปดบาทมันก็ขึ้นไปมันเฉียดนิดเดียวมันไปแปดบาทสิบ
อืม พี่ต้นให้ค่าสัมมนาเลยวันนั้น <laughs> เป๊ะเลยแปดบาทได้อาทิตย์หนึ่งกัน
<laughs> อ๋อ ครับผมก็ตกใจกันเพราะว่าผมสกรีนหุ้นก็ดูจาก fundamental เป็นหลัก
ค่ะ
นะครับแต่ในใจก็คือว่าโอ้โหมันจะมันจะไหวอะ
ดีดีพี่อย่างนี้ดีกว่า
เออมันคือผมดูจากตัวเลขไม่ได้ดูว่ามันมันเพราะผม
อืม
play safe ในสถานการณ์ที่หุ้นเป็น sideway
ค่ะดีกว่า
นะครับแต่พอตอนสถานการณ์ที่บู๊ก็ต้องบู๊กันเต็มที่
อืมอืม
นะครับ
ได้ได้ค่ะก็เน้น fundamental นะคะค่ะ
ครับแล้วดูเทคนิคจับ
อ่าครบครบเครื่องครบเครื่องค่ะ
ในเรื่องของจังหวะ ใช่ใช่
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ